วันนี้มาพบกับสาวสวยเจ้าของธุรกิจไก่ย่างร้อยล้าน กับเรื่องราวแรงบันดาลใจที่เริ่มต้นจากความอาย เมื่อครอบครัวต้องมาขายไก่ย่างริมถนน เพราะเจอพิษเศรษฐกิจปี 40 แต่เมื่อเห็นความเหน็ดเหนื่อยของพ่อที่ขายไก่ย่างเลี้ยงดูคนทั้งครอบครัว กลายเป็นภาพสะท้อนให้เธอตัดสินใจทิ้งความอายและความฝันของตัวเอง กลับมาพิสูจน์ตัวเอง พัฒนาธุรกิจที่บ้าน จนสามารถต่อยอดธุรกิจไก่ย่างของครอบครัว ให้เติบโต ขยายไปกว่า 3 สาขา ขายไก่ย่างกว่าแสนตัวต่อปี สร้างยอดขาย 100 ล้านบาท
เราจบบดินทร์เดชา เราเรียนปริญญาตรีที่ธรรมศาสตร์ เรารู้สึกว่าเราเจ๋งกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย แล้ววันหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าพ่อจะมาขายไก่ย่าง เราก็ช็อกนิดนึงก็เราเริ่มไปยืนขายข้างถนนเลยเหรอ ที่ดินก็ไม่มี เป็นป่าทั้งหมด เราก็บอกว่าโอ๊ยไม่ไหวอะเราไม่ไหว ถ้าลูกอะไรจะรู้สึก รังเกียจพ่อ พ่อฉันขายไก่ย่างอะ
ช่วงเมนูเงินล้านพาไปคาเฟ่สไตล์ฟิวชั่นที่จังหวัดอยุธยา เพื่อพิสูจน์เมนูเด็ดที่นำของดีประจำจังหวัดอย่างโรตีสายไหม มาสร้างสรรค์เป็นเมนูแปลกใหม่ ทั้งคาวหวานอย่างลงตัว ถูกใจนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ จนสร้างยอดขายได้ 1,200,000 บาทต่อเดือน
เราก็รู้สึกว่าเราอยู่อยุธยา เราอยากที่จะเอาวัตถุดิบท้องถิ่นกลายเป็นอาหารแบบสไตล์อยุธยาฟิวชั่นในรูปแบบบุษบาครับผม
ทำไมถึงใช้เส้นสปาเกตตี้แทนเส้นผัดไทยเส้นจันทร์เลย
ท้าทายเพราะว่าเส้นสปาเกตตี้กับเส้นจันทร์เนี่ย
มันต่างกันเลยนะ
มันต่างกันมันดูดน้ำต่างกันมันก็เป็นความยากในการทำซอสให้มันเข้ากัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมก้องอายุน้อยร้อยล้านครับ
ยิปโซอายุน้อยร้อยล้านค่ะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ของอายุน้อยร้อยล้าน ซึ่งพร้อมจะเป็นแรงใจเคียงข้าง SME ไทยทุกท่านครับ เพื่อให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ
พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์9โมงเช้าค่ะ กับเรื่องราวแรงบันดาลใจดีๆนะคะ ที่เราจะเสาะหาให้ทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะ
และสำหรับแรงบันดาลใจแรกของเราในวันนี้ครับ เกิดขึ้นที่ถนนพระราม 9 ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนคงเคยพบกับไก่ย่างพระราม 9 แต่น้อยคนครับที่จะทราบว่าไก่ย่างพระราม 9 แห่งนี้ เริ่มต้นจากเตาถ่านเล็ก ๆ เพียงแค่ 2 เตาครับ กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ล้มละลายจากธุรกิจ จนต้องมาขายไก่ย่างริมถนนครับ และลูกสาวคนเล็กของบ้านครับ ซึ่งอดีตเคยอายมากๆ กับการขายไก่ย่างริมถนน แต่ปัจจุบันครับ ความอายของเธอกลายเป็นความภูมิใจในไก่ย่างแบรนด์เล็กๆ เธอละทิ้งความฝันในการเป็นนักวิทยาศาสตร์ มุ่งมั่นกับการปลุกปั้นไก่ย่างริมถนนแห่งนี้ ปัจจุบันมี 4 สาขา สร้างยอดขายกว่า 100 ล้านบาท เธอทำได้อย่างไรไปพบกับแรงบันดาลใจจากเธอกันเลยครับ คุณพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับพวกเราเดินทางกันมาที่พระราม 9ครับมาพบกับไก่ย่างร้อยล้านนะครับ
ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยจุดเริ่มต้นของที่นี่ที่แบบใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยเริ่มต้นจากเตาเล็กๆเตาเดียวตรงนี้เลยอะค่ะ
เป็นเตาลักษณะนี้เลยค่ะเป็นเตากะละมังแบบนี้ย่าง2เตาก็อาศัยร่มไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นจามจุรีที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ
ก็คือจามจุรีต้นนี้ 2เตาเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
รับพื้นเป็นไง
พื้นดินค่ะตอนนั้นทั้งพลอยทั้งแม่คุณพ่อก็ช่วยกันเอาพวกเศษดินเศษ
อิฐ
ปูนเศษอิฐเศษอะไรพวกนี้มาถมที่เพื่อให้เราเดินได้
อ๋อ ตอนนั้นที่ขายนี่คือมีที่นั่งไหมคะ
ไม่มีค่ะซื้อกลับอย่างเดียวค่ะ
ปัจจุบันครับนี่มีกี่โต๊ะ
100โต๊ะค่ะ
100โต๊ะนี่กี่ที่นั่งอ่ะ
400ที่นั่งค่ะ
มีกี่สาขาครับ
ตอนนี้มีทั้งหมด3สาขาค่ะแล้วก็สาขาที่4กำลังจะเปิด
ทั้ง4สาขารวมๆกันนี่ประมาณกี่ที่นั่งอะครับ
ประมาณทั้งหมด1,000กว่าที่นั่งค่ะ
ทำธุรกิจ100 ล้านมาขนาดนี้แล้วถามก่อนแล้วกันว่าพี่พลอยหน้าเด็กมากตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
37ปีค่ะ
ไก่ย่างพระราม 9ของเราตั้งหลายสาขาพันกว่าที่นั่งแบบนี้สร้างยอดขายปีเท่าไหร่ครับ
ปีละ100ล้านค่ะ
100 ล้านบาท
สุดยอดมากๆจริง100 ล้านบาทเนี้ยทำธุรกิจเนี้ยค่ะมาแล้วกี่ปีคะ
ปีนี้ประมาณปีที่20แล้วค่ะ
ร้านนี้คือร้านไก่ย่างพระราม 9ชัดเจนเลยว่าความพิเศษของไก่ย่างก็ต้องอยู่ที่ไก่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มีความแตกต่างจากร้านอื่นยังไงทำไมทำให้เราขายดี
ของเราเนี่ยเป็นไก่บ้านค่ะไก่บ้านแล้วเราเอามาหมักประมาณ1คืนนะคะถึงจะเอามาขึ้นย่างได้ส่วนของเราเนี่ยก็จะย่างด้วยเตาที่ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่375องศาฟาเรนไฮต์อยู่ที่17นาทีเพื่อให้ไก่เนี่ยมีความหนังกรอบแต่ว่ายังคงความชุ่มฉ่ำของเนื้ออยู่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้มาทานไม่ค่อยลงเลย
ที่ อ้าวรีวิวแล้วเหรอ
ทานไป2ตัว
<laughs>
<laughs> นี่
อันนั้นลงไปเยอะแล้วพี่ก้อง
เดี๋ยวให้น้องเย็บดูเลย
ลองดูเลยค่ะ
ไก่ย่างหนังกรอบนี่อันนี้อย่างนี้ตัวละกี่บาทนะครับ
ตัวละ155บาทค่ะ
155 บาทขายวันละกี่ตัวแบบนี้ฮะ
วันหนึ่งประมาณ 200-300 ตัวค่ะ
ต่อสาขาโอ้งั้นปีหนึ่ง
ปีหนึ่งขายอยู่ที่ประมาณ 150,000 ตัวต่อปี
150,000 ตัวสร้างยอดขายเท่าไหร่ครับ
24 ล้านบาทค่ะ
24 ล้านบาทฟังแล้วมันชื่นใจเนอะจากเตาวันนี้
ค่ะ
กลายมาเป็นแบบว่าไก่ย่างที่ขายอย่างเดียวเมนูเดียวนี่20 กว่าล้านต่อปีอันนี้อย่างที่น้องที่บอกย่างแบบนี้ตอนนี้เป็นย่างเตาอันนั้นมันดีกว่าอย่างนี้ไงฮะ
มันควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ไม่มีรอยไหม้เกรียมมันจะไม่เหมือนกับการย่างด้วยเตาถ่านที่ทำให้เกิดควันไฟ
ครับ อ๋อนี่คือเมนูที่1เมนูที่2เมนูที่2
เป็นคอหมูย่างค่ะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างของเราใช้คอหมูแท้ๆค่ะ
คอหมูแท้ๆมีของปลอมด้วยเหรอ
มีของเทียมเวอร์
คอหมูเทียมเนี่ยมันคือจะคล้ายๆเนื้อหมูเวลาทานมันก็คือจะแค่มันๆนะมันมีมันเต็มไปหมดเลยแต่คอหมูแท้มันจะแทรกแล้วมันจะทำให้เวลาทานเนี่ยเรารู้สึกแบบถึงความกรุบของเนื้อหมูอะค่ะอันดับ3อยู่ที่ตำไทยถั่วกระจกค่ะ
ตำไทยถั่วกระจก
ถั่วกระจกคือถั่วที่เราเอามาใช้แทนถั่วลิสงในการตำส้มตำเป็น signature ของที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
ใส่ถั่วกระจกลงไปเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราทานส้มตำไทยเนี่ยนอกจากรสชาติที่เปรี้ยวหวานเค็ม แล้วยังมีความกรุบกรอบของถั่วกระจกช่วยเพิ่มอรรถรสในการทาน
อร่อยแน่นอน
ค่ะพูดขนาดนี้เราโหฟังเราน่าจะน่ากินจริงๆขออนุญาตไปดูได้ไหมคะว่าของจริงหน้าตาเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
นี
ค่ะห่น้าตาอาหารอย่างที่บอกไปเดี๋ยวย้ำกันหน่อยว่าตัวไหนขายดีที่สุดก็คือไก่ย่างใช่ไหมคะ
เป็นไก่ย่างค่ะ
รสชาติไก่ที่นี่เป็นไงครับ
อร่อยโดยที่ไม่ต้องจิ้ม
อร่อยโดยที่ไม่ต้องจิ้ม
ที่ห้ามจิ้มที่ต้องกินเลย
หนังกรอบค่ะ แล้วก็เนื้อข้างในยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่
Very good
Very good
ขายไปกี่ตัวนะครับ
ปีหนึ่งประมาณ 150,000 ตัว
150,000 ตัว
ค่ะ
เมนูที่2
เมนูที่2เป็นคอหมูย่างค่ะ ด้านนี้ค่ะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างแท้
คอหมูย่างแท้ๆต้องอะไรนะต้องกรุบ
ต้องกรุบ
ต้องกรุบ
กรุบกรุบมันไม่ได้มันขนาดนั้นนะกรุบแล้วมันมีรสชาติของเนื้อด้วยอ่ะขายไปกี่จานนะฮะ
นี้
300,000 จานต่อปีค่ะ
300,000 จานต่อปีสร้างยอดขาย
26 ล้านค่ะ
26 ล้านพอๆกันเนาะ
เยอะมากๆพอๆกันเลย
นี่คำถามที่น้องยิปสงสัย
ค่ะถั่วกระจกคืออะไร
ถั่วกระจกเป็นยังไง
เป็นถั่วตัดค่ะ
อ๋อเป็นถั่วตัด
ใส่เข้าไปแทนถั่วลิสง เวลาทานก็จะได้ความกรุบกรอบ
อันนี้เป็นอันดับ3ขายดีขนาดไหนขายไปเยอะแค่ไหนพี่พลอย
200,000 จานต่อปีค่ะ
ค่ะอันนี้อันดับ3แต่ว่านอกจากไอ้ best seller 3อันแล้วเนี่ยก็คืออาหารเยอะมากๆอันนี้มีอะไรอีกบ้างคะ
นอกจากนี้ก็จะมีไส้กรอกอีสานค่ะตำมั่ว ต้มแซ่บกระดูกอ่อน แล้วก็ลาบปลาดุก
รวมทั้งหมดเนี่ยพระราม 9 ไก่ย่างมีเมนูทั้งหมดกี่เมนูครับ
30 กว่าเมนูค่ะ
30 กว่าเมนูขอชัดๆอีกทีนะครับปีที่แล้วสร้างยอดขายเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
100 ล้านบาทค่ะ
100 ล้านบาท
ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าขออนุญาตพูดถึงหน่อยละกันเมนูที่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งเลยคือเมนูของหวานพี่ก้อง
ของหวาน
ใช่ที่นี่เขาบอกเขาดังมากๆนอกจากเรื่องของไก่ย่างนอกจากเรื่องของส้มตำแล้วเนี่ยดังมากคือทองม้วน
ทองม้วน
แม่ชอบทองม้วนสดที่นี่มาก
อ๋อนี่ไงทองม้วน
ทองม้วนของเราจะมีทั้งทองม้วนสด แล้วก็ทองม้วนกรอบ
อันนี้ได้ข่าวมาว่าคนที่มาที่เนี่ยยังไงก็ต้องกิน
ยังไงก็ต้องทานค่ะเราดักขายอยู่หน้าร้านเลยค่ะลูกค้าผ่านเข้ามาต้องเจอความหอม
ใช่ค่ะ มันหอม
เมื่อกี้เนี่ยเดินผ่านมากลิ่นหอมจริงๆอ่ะ
เราใช้กะทิคั้นสดรวมทั้งหัวกะทิด้วยเวลาโดนความร้อนเนี่ยกลิ่นมันก็จะหอมขึ้นมา
ขายดีขนาดไหน
ขายดีมาก
เฮ้ยหอมน้องยิบ
นิสัย พี่กินอันนี้อร่อยจริงๆจำได้เคยกินสมัยก่อน
กรอบ นี่
ค่ะ ทองม้วนสดนี้ยังไงขอให้ต้องมาก่อนบ่าย 2ค่ะ ไม่งั้นหมด
หมดเมื่อกี้ได้กินยังตอนก่อนนั้นเนี่ย
ยัง
ยังอันนี้อร่อยเนาะ
หอมมะพร้าวใบเตย
กะทิ
ข้างในแบบกรอบๆนี่คืออะไรอ่ะ
มะพร้าวค่ะ เป็นมะพร้าวสด มะพร้าวอ่อน
ขายกี่บาท
อันนี้ถาดละ 35 บาทค่ะ
ขายวันหนึ่งกี่ถาดอ่ะ
หลายร้อยถาดค่ะ
หลายร้อยถาด
แล้วอันนี้ค่ะนี่ขายเป็นกล่องค่ะ
ขายเป็นถุงค่ะ แพ็คละ 35 บาทเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เราผลิตแค่วันละประมาณ100ถุงค่ะต่อวัน
ครับ
แล้วหมดก็หมดเลยใช
limited limited หมดแล้วหมด่เลย
ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าเริ่มต้นจากแบบว่าแค่เตาเล็กๆเตาเดียวปัจจุบันสามารถสร้างธุรกิจเป็นร้อยล้านได้เนี่ยได้ข่าวว่าก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะ
แล้วเป็นธุรกิจที่รับช่วงต่อจากที่บ้านด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ว่าเราเข้ามาปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างจากที่ตอนแรกเนี่ยธุรกิจมันไม่โตขนาดนี้จนมาถึง100 ล้านได้
เรารู้แต่ว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดอะค่ะ จากที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองเราอาศัยเช่าเอา มีพื้นที่แค่2คูณ2ตารางเมตร ขายกันข้างถนน เรียกว่าข้างถนนดีกว่านะ ตอนนี้คือเราพัฒนาจนกระทั่งเราสามารถขึ้นห้างได้แล้ว
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ ธุรกิจเนี้ยแหละเป็นธุรกิจที่เราอายที่สุดอะ ที่จะต้องมามีส่วนร่วมจนมาถึงวันนี้ที่กลายเป็นธุรกิจที่เราภูมิใจที่สุด
ตอนนั้นอายเพราะว่าเราเติบโตมาอย่างคน ที่มีฐานะ คุณพ่อคุณแม่ดูแล take care ดีทุกอย่าง เราจบบดินทร์เดชา ปริญญาตรีที่ธรรมศาสตร์ เรารู้สึกว่าเราเจ๋งกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย แล้ววันหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าพ่อจะมาขายไก่ย่าง เราก็ช็อกนิดนึง ก็แบบเราเริ่มไปยืนขายข้างถนนเลยเหรอ ที่ดินก็ไม่มี เป็นป่าทั้งหมด เราก็บอกว่าโอ๊ยไม่ไหวอะ เราไม่ไหว เราทำไม่ได้ เราทำได้เป็นแค่อย่างแรกคือหน้าม้า เราไม่พร้อมเลยที่จะเป็นพนักงานขาย จนวันนี้มันรู้สึกว่าเราก้าวข้ามผ่าน จุดจุดหนึ่งมาได้อะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราโตขึ้น
คุณจะไม่รู้จักความสำเร็จที่แท้จริง ถ้าคุณไม่เอาชนะความกลัว เคิร์ต แอลลิง กว่าที่คุณพลอยจะพิสูจน์ตัวเองกับครอบครัว และก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจไก่ย่างร้อยล้านอย่างทุกวันนี้ได้ เธอจะต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
ก่อนที่จะพูดคุยเรื่องแรงบันดาลใจของเราในวันนี้นะคะขออนุญาตมอบของขวัญเป็นการขอบคุณที่พี่พลอยอุตส่าห์มาออกรายการของเราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยที่มาช่วย
ขอบคุณค่ะ
มอบแรงบันดาลใจให้พวกเรานะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ รูปจาก Metal Print มากๆนะครับ นี่สวยใช่ไหม
สวยค่ะ
ค่ะค่ะพี่พลอยคะตอนนี้อยากรู้แล้วค่ะว่ากว่าที่พี่พลอยจะสร้างธุรกิจไก่ย่างร้อยล้านอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยเส้นทางชีวิตตั้งแต่วัยเด็กอะเราเริ่มต้นยังไงเรา
พลอยเป็นลูกคนที่3ค่ะ เป็นลูกสาวคนเดียวของบ้าน เดิมทีนี่คือถือว่ามีฐานะ คุณพ่อคุณแม่ก็ทำธุรกิจจัดสรร คือทุกอย่างดีมาหมดเลย จนกระทั่งวันหนึ่งที่ปี 40 ธุรกิจคุณพ่อล้ม ณ ช่วงนั้นไหนจะภาระหนี้สินนะคะ แล้วก็เริ่มมีผลกับครอบครัวเราค่อนข้างมาก
ไอ้ที่ว่าดีเนี่ยดีขนาดไหนครับ
ใช้ชีวิตอย่างคุณหนู ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เรามีหน้าที่แค่อาบน้ำ รองเท้านักเรียนวางไว้แล้วอยู่หน้าบ้าน ขัดเรียบร้อยเงากริบกระเป๋าวางพร้อมเพื่อให้เราหยิบขึ้นรถไป
ครับผม
ค่ะนั่งรถอะไร
ค่ะ นั่งรถเบนซ์ทุกอย่าง perfect มาหมด
ไอ้ชีวิตสวยหรูที่ว่ามันสิ้นสุดลงเมื่อใด
พอปี 40 ก่อนหน้านั้นน่ะคือคุณพ่อเคยพาไปดูแล้วเนี่ยป๊าป๊ากำลังจะทำหมู่บ้านนี้นะ เราจะมี plan ขายของอะไรเงี้ย คือช่วงนั้นน่ะโหเศรษฐกิจดีมากทุกอย่าง แต่พอวันหนึ่งที่ล้มปุ๊บ คุณพ่อก็บอกว่าบ้านที่บอกว่ากำลังจะโอนน่ะ จบแล้วตรงนั้น พร้อมกับหนี้สินที่ค้างอยู่ ตอนนั้นอยู่ประมาณม.4
เราเข้าใจไหมเด็กม.4
ไม่เข้าใจ ทุกอย่างยังโอเคสำหรับพลอยอยู่แม่ก็ยังคงขับรถเบนซ์ถึงจะไม่มีเงินนะคะยังคงขับรถเบนซ์เพราะถือว่าเป็นทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายที่จะไม่ขายกลัวลูกคิดมาก
เขาก็เป็นห่วงความรู้สึกเรา
ใช่ใช่
ตอนไหนที่ทำรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแล้ว
วันหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อเริ่มไม่ไหวแล้วคุณพ่อก็เรียกมาคุยว่าตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยป๊าป๊ามีหนี้สินอยู่ เท่าไหร่แล้วเรามีรายรับอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งมันไม่เพียงพอแล้วเราจะบริหารงานบริหารเงินทุกอย่างแม้กระทั่งของภายในบ้านเนี่ยจะต้องทำยังไงเพื่อให้เราสามารถอยู่รอดได้
ยังจำข้อความได้ไหมคุณพ่อบอกว่าอะไรเราบ้าง
ป๊าป๊าไม่ไหว
วันนี้คุณพ่อบอกไม่ไหวแล้วอันที่คุณพ่อเลือกที่จะเอามาจุนเจือครอบครัวคืออะไรคะ
ขายไก่ย่างใต้ต้นไม้คุณพ่อก็มาปรึกษาค่ะบอกว่า สมัยป๊าป๊าเด็กๆอ่ะป๊าป๊าจำภาพได้อ่ะมีคนขายไก่ย่างค่ะใต้ต้นไม้แล้วก็มีแค่กะละมังกับเตาย่างถ่านอย่างเงี้ยค่ะ2เตา ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าก็ทำได้ ใช้แรงงานคนก็แค่คนสองคนเดียวก็ทำได้แล้วได้สักนิดสักหน่อยก็น่าจะยังดี
เรารู้สึกไง
อายมากไม่กล้าบอกใครเลยว่าพ่อเรามาขายไก่ย่างไม่กล้าพูด
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้น17ปีแล้วค่ะกำลังจะเข้ามหาลัยปี1
เราได้ช่วยคุณพ่อไหมนะตอนนั้นนะคะ
ช่วยเป็นหน้าม้าค่ะฟอร์มว่าเราเป็นลูกค้า
ค่ะ
เข้ามาซื้อไก่ย่างคุณพ่อก็จะใช้วิธีการคีบไก่ที่สีเป็นสีทองนะคะแล้วเขาก็จะพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบฟอร์มว่าเอาตัวนั้นเอาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำแค่นั้นค่ะจะไม่ทำมากกว่านั้นจะไม่ไปช่วยคุณพ่อสับไก่ไม่มีทางไม่เด็ดขาด
อ๋อ
ก็ไม่มีใครรู้ว่านี่คือพ่อเรา
ไม่กล้าบอกไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเวลาเพื่อนมาค่ะเราก็จะหลบอยู่หลังตู้เย็นบ้างมุดใต้โต๊ะบ้างก็เคยเราอยู่ในสังคมนึงอะแล้วพ่อซึ่งเคยเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ดีคุณพ่อมาบอกว่าจะขายไก่ย่างความรู้สึกมัน
รับไม่ได้
รับไม่ได้ถ้าวันไหนที่คุณพ่อต้องไปซื้อไก่ที่อุดรนะคะคุณพ่อจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 2ถึงตี 3ไม่เกินนี้เพื่อที่จะขับรถตีรถจากกรุงเทพเนี่ยไปที่อุดรเพื่อไปซื้อไก่ย่างมาแล้วเขาจะต้องตีรถกลับมามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อมารับพลอยกลับบ้านตอนบ่าย 4พลอยจะต้องบอกเลยว่าป๊าป๊าอย่ามารับหน้าคณะให้ไปรับหลังคณะนะเพื่อที่จะได้แบบไม่มีใครเห็นน่ะว่าเรานั่งรถกระบะแล้วข้างหลังเป็นถังหมักไก่ป๊าขอร้องนะ รอตรงนี้นะเดี๋ยวพลอยเดินไปเองพ่อว่าโอเคโอเคได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อเข้าใจเราไหม
พ่อก็คงรู้สึก
เราคิดว่าพ่อเขาจะเจ็บปวดไหม คิดว่าอะไรคือความเจ็บปวดของคุณพ่อ
เราไม่ยอมรับอ่ะ เราไม่ยอมรับในอาชีพของเขา
เราอยู่กับความอายแบบนี้ครับ กี่ปี
ประมาณเกือบ2 ปี
วันที่เราปลดล็อกเนี่ย จากความอายจากสิ่งที่ครอบครัวทำเพื่อเลี้ยงดูเราไอ้วันที่มันปลดล็อกวันนั้นนะมันคืออะไรครับ
คุณพ่อมานั่งคุยด้วยแล้วก็ถามว่าอยากมีเงินใช้ไหมเราตอบเลยทันทีค่ะอยากคุณพ่อก็เลยบอกว่าอยากได้เงินก็ต้องค้าขายนะขายขนมไหมที่ร้านยังไม่มีขนมพลอยก็เลยกลับไปนั่งนึกดูว่าขนมบ้านๆขนมไทยๆเราเนี่ยแหละที่กินได้ตั้งแต่เด็กจนโตก็เลยตกลงสรุปมาทำทองม้วนกรอบวันแรกที่ทดลองสูตรกันเนี่ยค่ะเราตั้งเตา แล้วก็นั่งทำเองได้มาปุ๊บเราก็เอาไปให้ลูกค้าที่นั่งทานอยู่เราก็ไปบอกเขาว่าอันนี้เป็นขนมใหม่นะคะ ฝากทดลองชิมหน่อยเราขายให้ลูกค้าถุงละ25 บาทภูมิใจมากภูมิใจที่สุดภูมิใจแล้วรู้สึกว่าเราทำได้อะ
วันที่เราค้นพบบางอย่างเนี่ยเราภูมิใจในตัวพ่อเราไหม
มากเราอยากได้กระเป๋าดินสอเนี่ยเรายังต้องขาย100ถุงเนี่ยค่ะ แต่กับคุณพ่อเนี่ยที่เขาจะต้องดูแลร้านดูแลคุณแม่ดูแลพี่ชายทั้งตัวพลอยด้วยแล้วไม่ใช่แค่นั้นเขาต้องดูแลพนักงานน้องๆทุกคนเขาต้องเหนื่อยกว่าเรามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเลิกอายได้แล้วแหละเราต้องทิ้งความอายไว้แล้วก็หันกลับมาภูมิใจในตัวพ่อของเรา
แล้วถ้าย้อนกลับไปอายตัวเองไหม ที่อายในความเป็นพ่อเรานะตอนแรก
ไม่เคยบอกใครเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดลูกอะไรจะรู้สึก รังเกียจพ่อ พ่อฉันขายไก่ย่างอ่ะ
แต่มันก็กลายเป็นความภูมิใจของเรา
ใช่
ถ้าต้องบอกความรู้สึกเนี้ย กับคนที่มีความเชื่อที่ยังผิดๆอยู่เนี่ยในเรื่องความไม่ภูมิใจในสิ่งที่ครอบครัวเราทำ จะบอกเขาว่าไง
อย่าอายเลยค่ะ ทุกสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำอ่ะเขาทำเพื่อเรา ขออยากให้ลูกทุกคนน่ะภูมิใจในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เป็น
ครับ
เขาทำดีที่สุดเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเราแหละ
ถ้าย้อนเวลากลับไปบอกเด็กสาววัยมหาลัยคนนั้นที่ให้พ่อไปรับเราหลังมหาลัยแล้วไม่บอกใคร
จะบอกเลยว่าป๊าป๊ารับหน้ามหาลัยเลยจุดที่คนเห็นชัดที่สุดอ่ะแล้วเราอยากจะบอกทุกคนเลยว่าพ่อฉัน พ่อพลอยเองขยันนะเก่งนะเขาเริ่มจากคนที่ล้มธุรกิจล้มแล้วเขาเริ่มมาจนถึงตอนนี้ได้อ่ะ
อันนั้นบอกตัวเราถ้าบอกคุณพ่อเรานะวันนั้น
บอกพ่อเหรอคะบอกพ่อคงต้องบอกว่าขอโทษที่รู้สึกแบบนั้น ที่รู้สึกเขินที่รู้สึกอายรู้สึก ไม่อยากบอกใครว่าคนนี้เป็นพ่อเรา
หลังจากวันที่เราก้าวข้ามผ่านความอายของตัวเองออกมาแล้วอะค่ะเราเปลี่ยนความตั้งใจในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ณตอนนั้นก็ตั้งใจ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะค่ะเราก็ตอนนั้นเรามีหน้าที่เรียนเราก็จะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด ตอนนั้นพลอยก็เลือกเรียนเป็นทางด้านวิชาสาธารณสุขที่ธรรมศาสตร์นะคะ
จบตรีธรรมศาสตร์ จบโทด้วย
จบโทโภชนศาสตร์ค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่มหิดลค่ะ
เราอยากจะทำอะไรต่อหลังจากที่เราเรียนจบ
ก็ยังอยากตามความฝันคืออยากไปทำงานในห้องแลบ
อยากทำงานในห้องแลบ
อยากใส่เสื้อกาวมันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องคุยกับใครอะเราสามารถโฟกัสในงานของเราที่เราทำแค่นั้น
เป็นภาพฝันของเรา
เป็นภาพฝันของเรา
เป็นนักวิทยาศาสตร์
ใช่
การตัดสินใจของเรานะวันนั้นคืออะไรครับ
เราก็คิดย้อนกลับอะค่ะถ้าในเมื่อ เราเรียนมาทางสายเนี้ย ที่บ้านเราก็มีธุรกิจด้านอาหารทำไมเราไม่เอาความรู้เข้ามาพัฒนาเข้ามาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำไมเราต้องไปทำงานให้คนอื่น
ไอเสียงในหัวมันมีเสียงอะไรบ้างกลับเถอะ ไม่กลับนะ
หลายเสียงมากทั้งบอกว่า จะมาย่างไก่ทำไม อีกเสียงนึงก็จะแบบพ่อเหนื่อยนะพ่อเลี้ยงลูกมา3คนน่ะเรียนมหาวิทยาลัยขายไก่ย่างมานะทำไมเราไม่หันกลับมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่สุดท้ายก็ตัดสินใจกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่
นี่คือเสียงที่สำคัญที่สุด ตัดสินใจผิดไหมฮะ
ไม่ผิดค่ะ
วันนั้นจะเซ็นสัญญาแล้วใช่ไหม
กำลังจะเซ็นแล้วค่ะ
บริษัท International
ใช่
ข้ามชาติ
ค่ะ
ดูดี
ดูดีไฮโซมาก
ไม่ผิดหวังเหรอ
ไม่ผิดหวังอย่างน้อยๆเราก็ได้เอาความรู้ถึงจะไม่เต็ม 100% นะคะมาพัฒนาที่นี่แล้วก็สามารถที่จะเอาไก่ย่างของเราเนี่ยมาแพ็คด้วยวิธีการหนึ่งซึ่งสามารถส่งต่างประเทศได้
10 ปีค่ะที่บอกว่าใช้เวลาในการขยายไปสาขาที่2เนี่ย ฟังดูแล้วมันยาวนานมากสำหรับพี่อะพี่รู้สึกว่ามันนานไหม
พลอยมองว่า มันคือการค่อยๆโตและค่อยๆพัฒนา ค่อยๆทำให้มันแข็งแกร่ง ก่อนที่เราจะก้าวออกไป
ทำอะไรบ้าง10 ปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะขยายสาขาที่2ต้องมีอะไรเราถึงจะมั่นใจขยายต่อไปได้
ระบบสต็อกระบบหลังบ้านต้องแน่นแม้กระทั่งพวกวัตถุดิบที่เราเลือกใช้เราก็ต้องมีคุณภาพที่มาตรฐานทุกๆล็อตการผลิตเรื่องของครัวกลางที่จะต้องควบคุมมาตรฐานของอาหารทุกอย่างเรื่องการขนส่งเรื่องอะไรทุกอย่างซึ่งมันสามารถเป็นตัวผันแปร ของอาหารให้เรามันแตกต่างกับสาขาแรกของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น10 ปีไม่นาน
ไม่นานไม่นานค่ะ
ครับ
สิ่งที่เราสั่งสมมาได้มาจาก10 ปีนี้คืออะไร
มันคือความมั่นใจ ว่าเราจะก้าวไปอย่างมั่นคง
อยากวันแรกความตั้งเป้าหมายของไก่ย่างพระราม 9แล้วนั้นเราอยากจะเห็นไก่ย่างพระราม 9เราเป็นไง
อยากเห็นไก่ย่างพระราม 9ที่มีไม่ต่ำกว่า 20 สาขาค่ะอยากเห็นเวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกและเห็นสินค้าเราวางขายอยู่ในนั้นแล้วก็รู้สึกว่าอยากเห็นพ่อยิ้มอะค่ะยิ้มในที่นี้คือภูมิใจในตัวเรา
จากสาขาแรก400ที่นั่ง สาขาที่2กี่ที่นั่ง
มี50ที่นั่งค่ะ
เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหมวันแรกที่จะเปิดสาขาที่2ด้วยมือของเราเอง
ตื่นเต้นมากเพราะทุกอย่างเราลงทุนลงแรงไปทั้งหมดเลย วันแรกที่เปิดร้านคือมันคือการพิสูจน์ว่า10ปีที่เราสั่งสมมามันไม่สูญหายอ่ะ
ยอดขายเท่าไหร่วันแรก
วันแรกหลักหมื่นค่ะหลักหมื่นปลายๆประมาณ
หลักหมื่นปลายๆนี่คือ60,000 60,000ไม่เยอะสาขาหนึ่งเยอะนะ
คือลูกค้าเยอะมากตั้งแต่เปิดร้าน10โมงเนี่ยค่ะจนถึง3ทุ่มลูกค้าถึงขั้นว่ามารับบัตรคิวต่อแถว แล้วก็ลูกค้าบอกว่าโต๊ะไหนก็ได้ขอนั่ง
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าเราเยอะสาขาที่2
มันเป็นชื่อเสียงที่คุณพ่อสั่งสมมาก่อนหน้าที่จะเปิดร้านเนี่ยค่ะพลอยตั้งป้ายหน้าร้านไว้ว่าพระราม 9ไก่ย่าง coming soon แล้วพลอยก็ไปนั่งอยู่หน้าลานน้ำพุก็ฟอร์มอีกค่ะว่าเราไม่ใช่เจ้าของ
อ๋อ
แล้วก็อาศัยฟังเสียงจากคนเดินผ่านไปผ่านมาเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเฮ้ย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 มาแล้วร้านพระราม 9ไก่ย่างโอ้ยดีมากฉันจะได้ไม่ต้องมากินถึงนี่ละ
<laughs>
มันก็คือความภาคภูมิใจหนึ่งแต่พอวันหนึ่งที่เรามาเปิดร้านน่ะแล้วเสียงตอบรับจากลูกค้าบอกว่าเออมันอร่อยเหมือนที่นี่นะนั่นคือเหมือนกับ10ปีที่พลอยทำมามัน ไม่สูญค่ะ
ไม่ได้สูญเปล่าไป
ใช่
คุณพ่อยิ้มไหม
ยิ้มค่ะ
ภูมิใจในตัวเราไหม
มาก
แล้วเราภูมิใจในตัวไก่ย่างพระราม 9ไหม
โอ๊ยที่สุดค่ะ
เป้าหมายของเราจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีการวางแผนเราต้องเชื่อมั่นและทำมันอย่างจริงจัง ปาโบล ปิกัสโซ กว่า 10 ปีที่คุณพลอยมุ่งมั่นพิสูจน์ตัวเองกับคุณพ่อสานต่อธุรกิจไก่ย่างจนประสบความสำเร็จและก้าวสู่ธุรกิจ100 ล้านเธอจะต้องพบเจอกับบททดสอบอะไรบ้างไปติดตามกันต่อเลยครับ
10 กว่าปีที่ทำธุรกิจมาค่ะชัดเจนเลยว่า มันใช้เวลาจริงๆแล้วแต่ละวันที่จะผ่านไปได้เนี่ยเชื่อว่าเจอแต่ละเรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายจำวันที่เราท้อที่สุดได้ไหมท้อที่สุดเรื่องที่เราท้อที่สุดแล้วเราผ่านเรื่องนั้นมาได้ยังไง
ท้อที่สุดจริงๆมันมีสองเรื่องอะค่ะเรื่องตอนสมัยที่ยังมีที่ร้านนี้ร้านเดียว แล้วเราพยายามที่จะอยากจะขยายสาขาหรืออยากพยายามที่จะจัดการระบบต่างๆเราก็อาศัยว่าเราศึกษาหาความรู้มา เอาเอกสารมาแล้วมาคุยกับคุณพ่อแต่คุณพ่อเขาก็ ปัดตก ภายใน5วินาทีว่าไม่โอเค ไม่ได้ไม่ดี เราก็รู้สึกว่าทุกครั้งและทุกครั้งอะมันเป็นอย่างนี้มาตลอด มันก็รู้สึกท้อคือณตอนนั้นน่ะรู้สึกท้อมากจริงๆท้อว่าเอ๊ะทำไมเราทำแล้วมันคุณพ่อไม่เห็นความสำคัญของเราเลยสักครั้งหนึ่งสักเรื่องหนึ่งแต่พอมามองย้อนกลับไปอะคือคุณพ่อเขา เขาล้มแล้วเขาลุกขึ้นมาได้พ่อก็ต้องมีประสบการณ์มีอะไรหลายๆอย่างที่คนอย่างเราไม่รู้เขาก็เป็นห่วงวันที่เราบอกว่าเราจะไปขยายสาขา2นะคะคุณพ่อห่วงมากก็เหมือนเดิมค่ะคุณพ่อปัดตกทันทีไม่ให้ขยาย จะขยายไปทำไมคุณพ่อ ไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนแต่คุณพ่อเขาเป็นห่วงอ่ะเขาเคยล้มเขาเคยเจ็บ แล้วลูกเขาจะเป็นอย่างนั้นไหมส่วนท้ออีกเรื่องนึงคือวันที่เปิดร้านสาขา2แล้วเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับเราต้องทำทุกอย่างเองแม้กระทั่งขนส่งเอง เรายังไม่มีทีมงานอะไรเลยแฟนก็ต้องไปขับรถส่งของตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อที่จะขับรถส่งของไปที่สาขาส่วนพลอยเนี่ยพลอยก็เลี้ยงลูกตอนนั้นลูกเพิ่งจะ5เดือนแล้วมันก็ท้อว่าเราดึงเขามาให้เหนื่อยทำไมอ่ะ เขามีชีวิตอยู่ในออฟฟิศ ทำงานสบาย แต่นี่เราดึงเขามาให้มายกของมาแบกของเอ๊ะเราคิดถูกจริงเหรอวันนั้นก็แบบกอดลูกแล้วก็ร้องไห้ แม่ขอโทษนะที่ทำให้แบบหนูไม่ได้อยู่กับพ่อเพราะว่าพ่อเขาก็ต้อง ไหนจะต้องส่งของไหนจะต้องดูแลร้านจนกระทั่งร้านปิดกว่าจะกลับมาลูกก็หลับกันหมดแล้วแบบเอ้ยเรารู้สึกว่าเราผิดกับลูกมาก
เป็นอย่างนั้นอยู่กี่เดือนครับ
6 เดือนได้ค่ะที่รู้สึกอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฟลมากใครพูดอะไรก็ร้องไห้ใครพูดอะไรก็เสียใจรู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเราหมดเลย
อะไรที่ทำให้เราก้าวผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้
คือลูกคือเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราทั้งทำเพื่อลูกอ่ะไม่ใช่แค่นั้นมันมีน้องๆพนักงานที่ทำงานอยู่กับเราอีกเกือบ20ชีวิตที่เรารับเขาเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเดินต่อเราต้องสู้ต่อให้ได้
ถึงวันนี้ครับ พอใจกับความสำเร็จเราวันนี้ขนาดไหนครับ
ก็พอใจมาก
ถ้าต้องบอกกับลูกสาววันนั้นจะบอกว่าอะไรครับ
แม่เป็นคนขายไก่ย่างค่ะ
<laughs>
แม่เป็นคนขายส้มตำอยากให้ลูกภูมิใจในตัวแม่
ค่ะพี่พลอยผ่านเวลา10กว่าปีมาที่เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยบทเรียนมีบทเรียนอะไรอ่ะที่พี่อยากจะส่งต่อให้กับคนดูทางบ้านบ้างคะ
อยากให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านคำว่าอายไปได้แล้วหันกลับมาภูมิใจก็อยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามันไม่ช้าเกินไปที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆถ้าคุณทำได้นะคะคุณก็จะได้เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปค่ะ
อย่าให้ความอายกลายมาเป็นอุปสรรคของความสำเร็จ จงเปลี่ยนมันให้เป็นพลังผลักดันไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ เพราะคำกล่าวที่ว่า อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อยทำให้ก้าวเล็กๆ กลายเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มามากมาย แค่เพียงคุณยังมุ่งมั่น ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เส้นชัยแห่งความสำเร็จก็จะเป็นของคุณอย่างแน่นอน อายุน้อยร้อยล้าน ชนินเนตรต่อสหกุล
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ